พี่น้อง วันนี้สามี มีแนว มาให้พี่น้องเบิ่งนำ สามีได้ หน้าแปลงเก่าล่ะ หน้าแปลงเก่า นี่สามีปลูกมะพร้าว น้ำหอมซื้อจาก งานกาชาดมา จากงานกาชาดมา พี่น้อง ซื้อจากงานกาชาดมา ปลูกที่ปลูกให้ อยู่ในสิบก้อนนี่ ปลูกไว้ อันนี้ได้ หกเดือน ประมาณหกเดือนหกเดือนกว่าๆ ได้ ต้นกล้าประมาณนี้ ตอนแรกต้นกล้าที่ ที่พี่น้องเมืองคลิปที่วิธีปลูก ก็จะประมาณจัก อ่า สามสิบเส้น ยี่สิบสามสิบต้นหมากพวกเผา แต่มีซื้อมากกับนุ นอละ อ่าหัวหอดบานเฮากับนอละประมาณ เจ็ดสิบ อ่าต้นนี้ต้นนี้ซื้องานกระชาดร้อยหนึ่ง อยู่ที่ประมาณสามสิบเส้น สามสิบสี่สิบเส้น พี่น้อง อันนี้ขึ้นมาหก หาหกเดือน จะขึ้นมาได้ ประมาณ เป็นเม็ดแล้วเด้เม็ดกว่าแล้วพี่น้อง เม็ดกว่าแล้วมานี่ ห้าหกเดือนเขากะว่าท่านได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ทำนี่ว่าท่านได้แต่งเนี่ยอย่าฝ่าไปแต่งมันทำนี่ อ่าทำนี่ว่าท่านได้แต่ง มันเตี้ยเตี้ยแล้วล่ะนี่มันเตี้ยแล้ว อ่ามันเตี้ยแล้ว มันสิสลัดแล้วนี่ สลัดแล้ว มันสิสลัดแล้ว แต่มันก็ ยัง ต้องการ ต้องการปุ๋ยมือนี้มาบอกวิธีใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนี่สีอยู่ อ่างานกระชาติ บ่แม่นงานกระชาติว่าหัน ถือมา ต้นนี้ได้ ปลูกยี่สิบเส้น ต้นนี้ได้ สี่เดือน สามเดือน สามเดือนสี่เดือนสามเดือนกว่าแล้วสามสี่เดือน สามเดือนกว่าพี่น้อง ประมาณนี้ เป็นอย่างจังบ่ทอกันเพราะว่าของสามีเป็นการทดลองเป็นการ ทดสอบที่ ที่เคยเฮ็ดมาแล้วก็ได้ผลแล้วก็เฮ็ด บ่ได้ลงทุนหลายบ่ลงทุนหลายบ่ได้เป็นแปลงที่ หลายร้อยต้นเป็นแปลงที่เฮ็ดไว้ไทยกิน เฮ็ดไว้ไทยกิน ที่ปลูกไว้ คลิปที่แล้ววังมือ สองสามมือสองมือ ก็เป็นปลูกไว้สิบต้นที่พี่น้องเห็นล่ะอันนี้เป็นต้นที่ปลูกแล้วสามเดือนกว่าแล้ววันนี้สิมาใส่ปุ๋ย สิมาใส่ปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่งว่าใส่ปุ๋ยได้จังได รอบ รอบนี้สามีบ่ได้เพราะว่าห้องพื้นไว้แล้วนี่ห้องพื้นที่เป็นขี้ควายไว้แล้ว ขี้ควายขี้ไก่ก็แล้วแต่สะดวก อันนี้ของสามีเป็นขี้ควาย ห้องพื้นไว้แล้ววันนี้สามีสิเอายูเรีย ยูเรียมาลง พี่น้องอยากใส่ ปุ๋ย สูตรใดก็ก็บ่เป็นหยังแต่ว่า เมื่อนี้สามีให้เห็นเป็น เป็นยูเรีย สามีจะเป็นเป็นงานทดทดสอบแล้วก็ได้ผลแล้วก็เฮ็ดต่อคือซื้อ สามีซื้อ ปุ๋ยมาโลหนึ่ง ปุ๋ยยืนเลยมาโลหนึ่ง กาสิมา ห้อยรอบๆต้นมัน เนี่ยฟ้าห้องตึมๆอยู่พี่น้อง ฝนที่ตกอยู่นี่ แต่มีสี ห้อยยูเรีย ห้อยห้อยยูเรียให้เบิ่งว่าแต่มีเฮ็ดแบบนี้ละ บ่ได้เฮ็ดอย่างหลายมากมาย ห้อยยูเรียลงไป พอประมาณ พอประมาณ พอประมาณพี่น้อง อ่า พอประมาณ ก็ หดน้ำ เป็นการ เป็นการทดลองคือกัน แต่ว่ามันได้ผลแล้วละแต่มีเฮ็ดแล้วได้ผลแล้ว ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนำ หาอยากนำไปเฮ็ด หมายถึง เฮ็ดสไตล์แต่มีคือหมายถึงว่าบ่เฮ็ดหลายบ่เฮ็ดเป็นร้อยๆเฮ็ดพอได้กินแต่ว่าบ่หลายแต่มีก็ตั้งเป้าไว้ เฮ็ดรอบหน้านี่ก็สิอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบต้นเด้ ห้าสิบต้น แค่นี้พี่น้อง พอ บ่ต้องหลาย อ่าวันนี้ก็ หดน้ำหดน้ำจักหน่อย น้ำจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ฟ้าห้องตึมแล้วละ แต่ว่าก็หัวเอาก็หดก้อน เอาก็หดก้อนพี่น้องหดก้อน ปึ๊บ ประมาณนี้ พี่น้อง ประมาณนี้ ประมาณนี้ วิธีใส่ปุ๋ยมะพร้าว ต้นนี้ประมาณจัก อ่าหกเจ็ดเดือน หกเจ็ดเดือน อ่าอีกต้นหนึ่งก็ประมาณ สามที่เดือนสามเดือนกว่าที่เดือน แล้วหดน้ำตัวนี้ก็เฮ็ดธรรมดาหนึ่งดอก มันยังมากมาย จืบ หดถาฝนจักหน้อยพี่น้อง หดถาฝนจักหน้อย เอาเอา แต่มีเฮ็ดเป็นเป็น เป็นงานอดิเรก ปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรก เสียงฟ้าห้องนี่พี่น้อง เสียงฟ้าห้อง โอเค ทำนี่ก็พอแล้ว ถ้าฝนพี่น้องฝนตกฝนคือสิฝนคือสิมา ฟ้าห้องแล้ว ตึมตึมแล้ว อึบ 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 เสียงฟ้าที่พี่น้อง ซ้ำนี่ พ่อ พี่น้อง ตกว่าพี่น้อง ยายบอกเก็บบักพริกเมื่อน้ำ เก็บบักพริกเมื่อน้ำ น่าเสียน นั่นพี่น้อง ยายบอกเก็บบักพริกเมื่อน้ำเลยเก็บได้แล้ว น่าสิย่างปลาหมึกมั้ง คลิปนี้ไว้แค่นี้พี่น้องฝนสิตก คือฝนสิตกนี่ล่ะฟ้าห้องบึ้มๆอยู่นี่ เมื่อนี้ลงมาหน้าได้แป๊บเดียว ฝนก็สิตก นี่ปลูกไป โอ้คลิปก้อนนี่ที่ปลูก แล้วก็ถ้าให้เบิ้งน้ำซื้อ ปลูกมือเดียว ปลูกมือเดียวพี่น้อง ปลูกมือเดียว ฟ้าห้องฝนจะตกคลิปนี้ไว้แค่นี้ ไว้แค่นี้ คลิปหน้าจัง มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับผม